ที่เขาอาจจะโทษตัวเองว่าเขาโง่เขาแต่สิ่งที่จริงมันเป็นปัญหาหรือว่าข้อบกพร่องของเรามากกว่า นั้นนะข้อสุดท้ายของกัลยาณมิตรก็คือ ไม่เคย นำ ลูกศิษย์ไปในทางที่เสื่อมเสีย คือ คนที่เข้าใกล้ ครูบาอาจารย์หรือผู้เป็น ครูผู้สอนก็ต้องรู้สึกว่ามีสิ่งต่างๆที่ในตัวเราที่ดีขึ้น และสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราก็ไม่ ได้ถูกกระตุ้นไม่ได้ถูกสนับสนุน เขารู้สึกว่าเพราะเขาใกล้คนนี้เรารู้สึกชีวิตเราดีขึ้น นั้นสรุปแล้วกัลยาณมิตรก็เป็นผู้ที่น่ารักน่าเคารพน่าเป็นตัวอย่างเป็นผู้มีความอดทนเก่งในการสื่อสาร เป็นผู้ที่ สามารถ เอาวิชาการความรู้ของตนแล้วก็ ย่อยมาพูดในภาษาที่เอาสิ่งที่ยากพูดเป็นเรื่องที่ง่ายได้ แล้วก็เป็นผู้ที่ ทำให้ ผู้เข้าใกล้ รู้สึกว่าชีวิตเขาดีขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องการจากครูแต่นี่ครูบางคนอาจจะรู้สึกโอ้มันไม่ไหวโอ้ขนาดนะมันสูงเกินไปก็เราก็ถือว่าก็ไม่คิดว่าจะต้อง perfect แต่ก็ถือว่าเป็นอุดมการณ์และเป็นเข็มทิศที่เราก็พยายามให้ไปในทางที่ดีให้ทางนี้ให้มากขึ้นทุกวันทุกวัน ตามความสติ ปัญญาความสามารถของเราโดย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับตัวเองนะ บางเรื่องยังไม่ได้ก็พยายามแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
งั้นอย่างนี้คุณครูควรจะทำงานร่วมกับใครบ้างครับที่จะมา แบ่งเบาภาระอย่างที่พระอาจารย์ว่ามา
ก็หนึ่ง ครู ด้วยกัน ในโรงเรียนควรจะสร้างสังคม หรือว่าชมรมความรู้สึกเป็นชุมชนแห่งกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนกัน ไม่มีการ แบ่งเป็นพรรคเป็นพวก แต่ก็ เป็น มีความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องกัน แล้วก็แบ่งปัน ประสบการณ์ในการสอนในการเรียนเดี๋ยวจะมีการปลอบใจกันบ้างแต่ว่า นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะได้ข้อคิดได้เทคนิคได้วิธีจากคนอื่นที่เราจะได้ไปใช้กับการสอนของเรา นั้นการครูก็ หนึ่งก็ทำงานกับครูด้วยกันเพื่อเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง นอกจากนั้นแล้วที่ต้องการมากก็คือให้ครูได้ประสานงานและมีความสัมพันธ์มีการพูดคุย กับผู้ปกครอง ในโรงเรียนบางโรง ก็จัดให้มี การพบปะกันเป็นประจำ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากถ้ามีกิจกรรมไปเที่ยวต่างจังหวัดไปด้วยกันทั้งครูทั้งผู้ปกครองอันนี้กับทั้งเด็กนี่ก็จะดีที่สุดนะฮะแต่ก็เข้าใจว่าโรงเรียนใหญ่ๆโรงเรียนของรัฐ อันนั้นก็ คงจะยาก แต่อย่างไรก็ตาม อาตมาไม่แน่ใจเหมือนกับว่านโยบายของกระทรวงตอนนี้เป็นอย่างไร แต่ที่จริงก็ควรจะต้องจัดให้มีการ พบปะกันระหว่างครูกับผู้ปกครองเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเด็กกำลัง เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ในโรงเรียนแต่กลับไปถึงบ้านแล้ว สิ่งแวดล้อม แล้วก็การแสดงออกของผู้รอบข้างไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ ค่านิยมของครูทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทางที่จะบ่อนทำลาย สิ่งที่ดีที่กำลังจะพัฒนาที่โรงเรียน การเด็กก็จะ ความก้าวหน้าของเด็กก็คงจะไม่ค่อยมีเท่าที่ควรแล้วก็เด็กอาจจะสับสน ยิ่งถ้าโรงเรียนวิถีพุทธที่เราจะ ให้ความสำคัญมากในการ ความฉลาดในเรื่องของ การแสดงออกทางกายวาจาเรื่องของศีล เรื่องของ ความฉลาดเกี่ยวกับอารมณ์ในการบริหารอารมณ์ในการสามารถรับผิดชอบแล้วก็จัดการกับอารมณ์ที่เศร้าหมองแล้วก็พัฒนาอารมณ์ที่ดีรู้จักใช้ความคิดแก้ปัญหาตัวเอง มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเกี่ยวกับ ชีวิตและโลกที่อยู่อาศัย สิ่งเหล่านี้ในซึ่งเราถือว่าเป็นแก่นของ การศึกษาทีเดียว แต่หากว่าผู้ปกครอง ไม่สนับสนุน หรือว่าไม่เห็นชอบ ก็มันจะขัดกัน นั้น อยากให้ ครูกับผู้ปกครองได้พูดคุยกัน ถึงจะไม่ถึงขั้นที่ว่าเมื่อกี้นี้เรื่อง โลกทัศน์ค่านิยมอะไรก็แม้จนกระทั่งในเรื่องของการมีวินัยเรื่องการกินเรื่องการ ใช้คอมพิวเตอร์เรื่อง ความ การเที่ยวการอะไรถ้าหากว่า พ่อแม่จะ เคร่งครัดเกินไปหรือปล่อยปละละเลยเกินไปก็มีผลกระทบต่อเด็ก ถ้าพ่อแม่ปล่อยให้เด็กไปเที่ยว จนดึกจนตื่นกลับมาเข้าโรงเรียนแล้วง่วง แล้วก็จะไปโทษครูไม่ได้แล้วครูก็คับข้องใจเตรียมงานเตรียมที่จะสอนเด็กเด็กก็ ลืมตาไม่ขึ้นใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น เรื่องการกินอาหารเรื่องโภชนาการ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจะว่าเป็นเรื่องของครอบครัวก็จริง แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่ ยอมรับมากขึ้น ว่าสิ่งที่เราทานนี่มีผลต่อสมอง มีผลต่อพฤติกรรมและมีผลต่อการเรียนฉะนั้น การเรียนรู้ความฉลาดในเรื่องการ จัดอาหารสำหรับเด็กที่กำลังเติบโตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ปกครองต้องช่วย เพราะนั้นก็เป็นมีหลายๆเรื่องที่ว่ายิ่งดูเรื่องการศึกษายิ่งดูถ้าจะเอาแต่ครูอย่างเดียวโดยไม่เอาผู้ปกครอง มาช่วยก็คงยาก